ติ สวัสดีพี่น้อง ที่เป็นคนไทยใช้บัตรประชาชนไทยไม่ใช่บัตรประชาชนพวกสะเงาะสะแงะ3จังหวัดภาคใต้ใช่ไหมครับ ซาไกมีบัตรประชาชนไหมครับพี่พร เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นเรื่องเล่าขานนะครับพี่น้อง เพราะเป็นวันที่8เป็นวันที่พวกเราทั้งหลายนั้น มาทวงคืนประชาธิปไตยเพื่อจะไปเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์พี่น้อง เพราะฉะนั้น ความหวังอันสูงสุดของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพลังเงียบหรือผู้ที่ต้องการอำนาจรัฐมาจากพี่น้องประชาชน โดยประชาชนเพื่อคนไทยเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์15เอานางสาวยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปใช่ไหมครับ เพราะนายสุเทพมันก็ยังบุกสุดซอย วันที่2 กุมภาพันธ์เราก็เลือกทั้งซอยเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์15ใช่ไหมพี่น้อง ยังไงยังไงถ้าไม่มีผู้หญิง ประชากรคงจะไม่เพิ่มได้เพราะฉะนั้นเราเลือกนายกที่มาเพศเดียวกับแม่ของเราเลือกนายกรัฐมนตรีหญิงอีกหนึ่งครั้งเลือกเบอร์15พรรคเพื่อไทยครับพี่น้องครับ เราต้องประกาศเจตนาว่าเรายังต้องการประชาธิปไตยอยู่ เพราะประชาชนส่วนใหญ่มีปากมีเสียง มีการเข้าชื่อคัดค้าน การกระทำที่ไม่ถูกต้อง ไอ้ดอมดอมมองมองไปเข้าซอยนู้นซอยนี้พี่น้องทั้งหลายครับ มันจ้องจะโกงกินทั้งนั้นเลยไอ้เทพนะ แค่ผมนั่งรถผ่านดอนเมืองเห็นเสา ครบเบลพี่น้องครับ 20,000 ล้าน ภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น ไอ้เทพมันทำได้จนหน้ามันดำๆมันก็ยังใจดำกดขี่ข่มเหงพี่น้องของเรามาตลอดเวลาในสภาพของพรรคประชาธิปัตย์จะต้องเอาเปรียบประชาชนคือนโยบายก็ครับ ยิ่งเจ้ามาเข้ามาแถลงนโยบายว่าประชาชนต้องมาก่อนและตายก่อนประชาธิปัตย์ต้องยืนหยัดตอแหลตลอดไปนี่คือนโยบายหลักของประชาธิปัตย์ที่หาเสียงมาตลอดทุกยุคทุกสมัยครับ ยิ่งคราวนี้เราต้องยอมรับว่า เยาวชน นักเรียน ผู้ที่จะมีโอกาสได้ดูรถถังเคลื่อนที่มาจอดรอแสดงแสนยานุภาพให้ดูว่า ขณะนี้เครื่องมือของกองทัพ ก็ทันสมัย แต่พี่น้องชาวไทยมาวันนี้ก็ทันสมัยเพราะต้องการมาเรียกร้องประชาธิปไตยไปเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ ชอบคนในอย่างครับ พวกเราชอบความยุติธรรม เราไม่ชอบเผด็จการเพราะเผด็จการ มีแต่การข่มเหงรังแกคนนอกกฎหมายทั้งนั้นเลยเพราะกฎหมายที่เขาเขียนมาไม่กี่คนใช่ไหมพี่น้อง ดีไม่ดีคนไม่ครบก็จะเอาคนในสนามม้ามาอย่างเงี้ยอย่างเสอ้ายคนคนนี้นะครับ เขาไม่อายใครหรอกพี่น้อง เพราะว่าเขามาแต่ละครั้งนั้นหน้าเขาหนายิ่งกว่ากระเบื้องโอฬารใช่ไหมพี่น้อง พวกนี้มาทีไรแกล้งทำหูหนวกตาบอดอึกกระทึกคึกโคมจะโกงอย่างเดียวเหมือนไอ้เทพโกงโรงพักไป396โรงพักพี่น้อง และสนธิลิ้มทองกุลไม่เคยทักเลยว่าเพื่อนเอาไปไม่แบ่งนะ ปกติสนธิก็ไม่เบาเหมือนกันพี่น้อง อดีตที่ผ่านมาขอไม่รู้จักจบ ขอจนแม้กระทั่งอดีตนายกรัฐมนตรีบอกไม่ไหวแล้ว สนธินี่มันไม่ใช่ลิ้นทองกุลมันลิ้นหมูชัดๆเลยพี่น้องครับ อันนั้นไม่ได้นะพี่ครับพูดจาไม่สุภาพ เขาเรียกว่าสนธิเนี่ย จะไปผสมพันธุ์กับใครไม่ได้ต้องผสมพันธุ์กับหมูพี่น้องครับ เพราะมันไม่ใช่คนที่แท้จริงครึ่งคนครึ่งหมูพี่น้อง ใครหลอกยังพอว่า แต่มาเจอไอ้มาร์กกับไอ้เทพหลอก สนธิบอกว่า ถ้าแน่จริง ก็ลาออกมาทั้งพรรค ไม่ใช่โง่หรอกครับ มันฉลาดน้อยไปหน่อยจริงไหมครับพี่น้อง ไอ้ที่มันฉลาดมากมันไปทำอะไรรู้ไหมครับ มันไปทำแฟรนไชส์ขายนโยบายไอ้สภาประชาชนไม่เคยมีพิมพ์เขียวไม่เคยมีการออกแบบผังเมือง ไม่รู้ว่าจะเอาใครมาเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัตินับไปนับมาเห็นไอ้เทพเป็นเลขาอยู่คนเดียวพี่น้องครับ นอกนั้น ก็มีแค่กระบอกเสียง กระบอกเสียงก็เป็นกระบอกเสียงที่ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่พูดไปเนี่ย ลูกพี่กำกับมาพูดไปพูดมาตอนนี้คนที่หายหน้าหายตาไม่ค่อยมาเนี่ยนะครับ ไอ้คนที่ว่าหมาใส่กระเป๋าหรือว่าไอ้เตี้ยวงหนองในน่ะทำท่าจะหลบไปเหมือนกันนะช่วงนี้ หรือว่าหลบไปทำการบ้านก็ไม่แน่พี่น้องทั้งหลายครับ การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ซ้ำเติมประเทศไทย กระทำทุกสิ่งทุกอย่างทำให้พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่ประกอบอาชีพอยู่ในกรุงเทพมหานครนั้น ไม่สามารถที่จะเดินทาง ให้สะดวก ไปประกอบอาชีพอย่างที่เคยผ่านมานั้น พอมาเจอนายสุเทพเข้ามายึดกรุงเทพเท่านั้นนะครับ คนเขาตกใจ ประเทศไทยนี่กรุงเทพมหานครเนี่ย ตอนนี้เป็นประเทศของนายสุเทพหรือเป็น ขุมกำลังของพรรคประชาธิปัตย์ยืนหยัดด้วยไอ้หม่อมเอ๋อเจอเข้ามาอีกแล้วพี่น้องครับ ผู้ว่าก็ผู้ว่าของไอ้เทพ คนก็คนของไอ้เทพพอดูไปดูมาทำไมมันแขนทอกอยู่คนเดียวครับ เมื่อคนของไอ้เทพมันต้องหน้าดำเหมือนไอ้เทพใช่ไหมพี่น้อง น่าจะเป็นคนที่มาจากกระท่อมนะครับ เพราะกระท่อมภาคใต้เนี่ยมันไม่ได้อยู่เป็นหลังนะครับมันอยู่เป็นเข่ง แล้วก็ใส่ปิกอัพมาตั้งไม่ได้มาปลูกแถวถนนราชดำเนินนะครับ เอามาบริโภคกันนะพี่น้อง เมื่อมันกินไปกินมามันก็ชักจะบ้าน้ำลายใช่ไหมครับ มันก็มาสะกิดลูกพี่มันอ่ะพี่เทพพี่เทพยกระดับต่อไปดีไหมเทพก็บอกยกมาหลายครั้งแล้วว่ะ ยกไปยกมานายทุนที่เอาสตังมาให้อาหารนั้น ให้ไปให้มาไม่เท่าเดิม สุเทพบอกว่าเอ๊ะพวกเรานี่ก็เป็นผู้นำที่จะพาสภาประชาชนมาแล้วทำไมงบประมาณมันน้อยลงน้อยลงไอ้เทพก็บอกว่าเฮ้ยต้องลุยและสู้ต่อไปเลยวันที่13นี้เป็นวันที่เขาจะนัดเป็นวันที่13นี่ต่างประเทศเขาบอกว่าไอ้ลักกี้เนี่ยนะ มันไม่เคยนำเบอร์มันหรอกครับ วันที่13นี่มันเป็นลักกี้นำพวกเซ่อเซ่ออย่างไอ้เทพมาครับ มันเป็นวันอัปมงคลนะพี่น้องเลขที่13เนี่ยนะครับ วันนั้นก็จะรู้ว่าเทพจะกัดลิ้นตัวเองตายหรือจะน้ำลายฟูมปากออกมาเพราะโรคบ้ามันเริ่มกำเริบขึ้นมาอีกครับ การกระทำงานของนายสุเทพขณะนี้ เปรียบเสมือนรอสัญญาณและรอกติกาใหม่ ของผู้ ที่เป็นคนไขลานนายสุเทพอยู่ แต่ขณะนี้ เราก็เข้าใจว่า ทั้งไขลานทั้งเติมถ่านนายสุเทพนั้น ได้เดินทางไปโคราชอีกแล้วครับ ผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปเลย แถวโคราชนั้นถ้าเขาว่าไอ้สี่เสานั้นเขาไว้เผาศพจริงๆย่าโมผมถือเป็นประวัติศาสตร์เลยครับ ทีนี้นางสาวเปรมวิกาจะไปคราวนี้ ไปเผาหัวหรือไปเผาตัวเองก็ยังไม่แน่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ตัวจริงเสียงจริงพวกเราก็ย่อมรู้ดีว่า ลูกพี่ของนายสุเทพเป็นใคร แต่คนเหล่านี้ชอบทำตัว ซุ่มซุ่มมองมองครับพี่น้องนักขยิบตาบอกเอ้ยเอ๊ะ อย่านานนะเว้ยงบก้อนใหม่กำลังไหลมา สุเทพเลยบอกว่าดีแล้วครับ ความใฝ่ฝันของเรานั้น ที่ออกมาแสดงหน้า ทำขึงขังทุกวันทุกวันจนหน้าย่นหมดแล้ว ถ้าเมื่อทุนก้อนใหม่มา พนักงานที่เราเคยมาร่วมกันสัมมนาก็จะมาอีกขึ้นลูกใหม่คราวนี้สุเทพบอกว่ามาเป็นล้าน ไอ้นี้เรายืนยันได้พี่น้องครับ เพราะกลับบ้านไปพักผ่อน ไปถอนหัวจนล้านแล้วก็กลับมาคราวนี้ยังได้300 500เหมือนเดิมหรือเปล่าไอ้เทพมึงยืนยันมาเลยว่าให้เท่าไหร่ รถตู้ พามาส่ง ก็ต้องเติมน้ำมัน คนของสุเทพที่มานั้นพี่น้องครับ ลิ้นก็เป็นมันหัวก็เป็นมันและก็รับตังมือเป็นมันแต่สุเทพ ชักทนไม่ไหวแล้วครับหาเงินจนกระทั่งไปร้องขอในกรุงเทพมหานครจนปากสุเทพเป็นมันจนดำหมดแล้วครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยตลอดเวลามาพี่น้องครับ พวกเราอยู่แบบพ่อแม่พี่น้องพึ่งพากัน แต่สุเทพอยู่แบบเอารัดเอาเปรียบ หาช่องทางมากดขี่ข่มเหงพี่น้องประชาชนมาตลอดเวลา เพราะเขาบอกว่า ถ้าคนส่วนใหญ่ สามารถเข้าชื่อ 50,000 ชื่อ แล้วแก้กฎหมายได้นั้นสุเทพบอกว่า มันล่อแหลมจนเกินไป เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ แต่สุเทพตัดลมทิ้งไปครับเอามาเป่านกหวีดเพื่อจะหวังโกงประชาธิปไตยไปจากพี่น้องชาวไทยใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้นะพี่น้อง มันเป็นการสืบพันธุ์ของสันดานพรรคประชาธิปัตย์ยืนหยัดอยู่กับเผด็จการมาตลอดเลยครับ ทำท่าทำทางลับๆล่อๆพี่น้องลองดูดิครับว่า เมื่อคนอย่างกลุ่มพี่น้องค่ายประชาธิปไตยหรือขั้วประชาธิปไตยไม่ไปต่อแย เขาบอกว่าอารมณ์เขาเหงาเขาเศร้าจริงๆสงสัยจะเอาพวกสาไก่มาตีกันเองให้มันเกิดปัญหาเผื่อพี่น้องของเขาที่เอารถถังมาจะได้ลองขับรถถังดูใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้ ที่เขาปล่อยฝันมาตลอดเวลา พี่น้องลองสังเกตดูครับ สำนักงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เริ่มเช็ดเก้าอี้กันขึ้นมาแล้วว่า งวดนี้ จะทำวิธีไหน308คนเนี่ย ทั้งสสทั้งสว แต่ลูกพี่สั่งมาว่า ถ้าเป็นไปได้ ให้เกิดเหตุการณ์สส และสว308คนนั้น มีอันเป็นไปสัก100 คนอย่างเงี้ย พี่น้องครับ การกระทำของ กลุ่มผู้ไม่หวังดี คือทาสรับใช้ นายทุนนายธนาคาร และรับใช้ประชาธิปัตย์ก็ไอองค์กร4องค์กรทั้งนั้นพี่น้อง กกต.เลือกตั้งไม่ได้ เอ๊ะกกต.นี่มันใหญ่กว่ารัฐบาลเลยครับ ขอร้องให้เลื่อนเวลา พ่อแม่มึงบอกเลื่อนเวลาคลอดได้เลยคนมันจะออกมาตามกำหนดแล้วครับ จะเลื่อนไปไหนเมื่อท้องมันครบ9 เดือนแล้ว มันไม่ใช่ต้นไม้จะบอกว่าอย่าเพิ่งออกลูกตอนนี้เมื่อรัฐธรรมนูญเขาบัญญัติแล้วว่า มีการยุบสภาจะต้องมีการดำเนินการเลือกตั้งและจัดการเลือกตั้งตามกฎหมายบัญญัติไว้ พูดไปพูดมาเราก็มานึกถึงว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มันเพี้ยนไปทางพรรคยังพอว่าผู้กำกับพรรคประชาธิปัตย์ก็เพี้ยนไปด้วย การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องครับมันเป็นลางชี้ไว้ว่า ลางที่เขาใส่ข้าวเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา เป็นเวลาอันยาวนาน แต่คราวนี้ สุเทพ ก็จะทำลางเลี้ยงพวกงัวพวกควายที่มาร่วมเดินขบวนใช่ไหมครับ เพราะกินข้าวกองข้าวห่อมันไม่อิ่ม เลยจะทำรางใส่ข้าวให้พวกนี้กินจะได้บ้าตามสุเทพแบบไม่เลิกลาเลย และลำดับต่อไปพี่น้องลองคิดดูสิครับว่า ไปจ้างบางโรงงาน ที่มีสายสัมพันธ์กับพรรคประชาธิปัตย์ ให้ปิดโรงงานชั่วคราว เพื่อนำกำลังคนมาเสริมในวันที่ 13 และก่อการให้ถึงที่สุดและที่สุด พี่น้องลองคิดดูว่า พวกเราทั้งหลาย ก็ย่อมรู้แล้วว่า นายสุเทพนั้น เริ่มมีแนวร่วมตีตัวออกห่างแล้ว เพราะพลังเงียบ เริ่มออกมารณรงค์ไม่เอาสุเทพ ไม่เอาใครทั้งนั้นแต่เอาเลือกตั้งอย่างเดียวพี่น้องลองคิดดูสิครับ เข้าคูหา ดีไม่ดีเขาก็ต้องมองว่า เลือกใครเลือกใครก็จำไม่ได้ เลยเลือกพรรคเบอร์15พรรคเพื่อไทยดีกว่าไว้เป็นแนวทางเพื่อเปิดช่องทางประชาธิปไตยใหม่ๆให้กับพี่น้องอยู่ต่อไปใช่ไหมครับ ระบบอะไรที่ปกครองมามันก็ไม่มีความสุขความสดชื่นเหมือนแบบไทยๆประชาธิปไตยที่เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เมื่อพี่น้องมีอำนาจอยู่ในกำมือถือปากกาเข้าคูหากาเบอร์15พรรคเพื่อไทยอีกครั้งเพื่อเอานายกยิ่งลักษณ์มาเป็นผู้นำประเทศอีก มันคงไม่หนักหัวพ่อไอ้เทพใช่ไหมครับ ถึงแม้จะเป็นความสุขตอนเริ่มต้นของศักราชปีใหม่นั้น ขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลาย รวมพลังตั้งมั่นยืนยันว่า ถึงยังไงยังไงเราก็ต้องการการเลือกตั้ง การเลือกตั้งมาถึงวันที่2ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับ ออกไปเลือกกันก่อนเที่ยงได้ยิ่งดีครับพี่น้องพอตกบ่ายอาจจะมีกลุ่มที่ไม่หวังดีต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขโดยมาจากอำนาจปลายปากกาของพี่น้องชาวไทยทั้งนั้น สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายครับ เรา ต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากกว่านี้ และต้องให้กำลังใจคนรอบข้างว่า ยังไงยังไงไอ้เทพมันก็เสร็จเราอยู่แล้วเพราะมันไปแบบละซำละสายมันไม่อายหมาแต่ก็อายหมูสนธิลิ้มทองกุลจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว ขอให้พี่น้องทั้งหลายครับ รวมพลังตั้งมั่นยึดกันให้ได้คือยึดนโยบายประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์เบอร์15พรรคเพื่อไทยขอบคุณครับพี่น้อง